Black Pearl Perfect Serum สุดยอดนวัตกรรมแห่งการดูแลผิวหน้า ด้วยสารสกัดจากไข่มุกทะเล ช่วยบำรุงผิวหน้าให้ดูอ่อนกว่าวัย ขาวกระจ่างใส เติมความชุ่มชื้นและปรับสภาพผิวให้เรียบเนียน ตึงกระชับ ช่วยให้ผิวมีสุขภาพดีอย่างเป็นธรรมชาติ ลดรอยร่องลึกให้ดูตื้นขึ้น ผิวเปล่งปลั่งดูสดใสมีชีวิตชีวา สัมผัสได้ตั้งแต่เริ่มใช้ในครั้งแรก ด้วยส่วนประกอบที่ทรงคุณค่าต่อผิวพรรณ Black Pearl สารสกัดจากไข่มุกทะเล อุดมด้วยกรดอะมิโนแอซิด และแร่ธาตุต่างๆ กว่า 20 ชนิด ช่วยรับมือสภาวะ ลดรอยหมองคล้ำ ผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ ให้เปล่งปลั่ง สดใส มีชีวิตชีวา สาหร่ายทะเล อุดมด้วยแร่ธาตุและวิตามิน ช่วยให้ผิวเรียบเนียน ตึง กระชับ วิตามินซี ต้านอนุมูลอิสระ สร้างคอลลาเจนให้ผิวชุ่มชื้น วิตามินอี ต้านอนุมูลอิสระ ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว และสารสกัดอื่นๆ อีกมากมาย Black Pearl Perfect Serum สุดยอดนวัตกรรมแห่งการดูแลผิวหน้า ด้วยสารสกัดจากไข่มุกทะเล Black Pearl Perfect Serum